สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้าจ้า สวนธัญรัตน์และปริชัดจ้า เช้านี้รัฐสิพามาเฮ็ดกับข้าวจ้าพี่น้อง เป็นเอี่ยนจ้าพี่น้อง ปลาไหลนั่นล่ะจ้า คนอีสานเอิ้นเอี่ยน อันนี้รัฐล้างทำความสะอาดแล้วเด้อจ้าพี่น้อง เฮาได้ปลาไหลมาแม่นบ่จ้า เฮาก็ไปรูด เอาเกลือรูดเมือกเขาออกจ้า พอรูดเมือกเขาออกแล้วเฮาก็สับ สับแล้วเฮาก็มาล้างด้วยเกลืออีกเทื่อหนึ่งจ้าพี่น้อง ถ้าเฮาล้างด้วยเกลือเนื้อเขาสิใสจ้า น่ากิน สิบ่มีเมือก บ่คาว มื้อนี้รัฐสิพามาผัดกับผัดพริกแห้งใบยี่หร่าจ้า สิมีพริกแห้ง มีกระเทียม พริกลูกโดด อันนี้ใบยี่หร่าจ้าพี่น้อง ใบยี่หร่าหรือกะเพราควาย สิมีรสชาติกลิ่นหอมคักกว่ากะเพราจ้าพี่น้อง สิหอมแบบหอม หอมรุนแรง หอม หอมร้อนแรงจ้า ผู้ใดบ่มี หรือว่าบ่เคยกินใบยี่หร่า ลองไปปลูกเบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง หอมหอม บอกเลยว่าหอมอีหลี หอมคัก เขาเจ้าก็เลยเอิ้นกะเพราควาย มาพี่น้อง เครื่องพร้อมแล้ว เฮาก็มาเริ่มเฮ็ดเลยจ้า ก่อนสิเบิ่งคลิปรัฐก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องจักหน้อยแหน่เด้อจ้า ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้รัฐนำแหน่เด้อจ้า สิได้มีกำลังใจหาคลิปดีๆ มาฝากอีกคือเก่าล่ะจ้า ก่อนสินำไปผัด เฮาก็นำกระเทียมกับพริกแห้งมาตำก่อนจ้า ตำเครื่องแล้ว แล้วก็เริ่มผัดเลยจ้า ใส่พริกแห้งกับกระเทียมที่ตำจ้าพี่น้อง ผัดให้หอมจ้า พริกกันกับกระเทียมหอมแล้วจ้าพี่น้อง ใส่ปลาไหลลงไปเลยจ้า ปรุงรสเลยเด้อจ้าพี่น้อง น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียวจ้า ผงปรุงรส ผงนัวจ้า ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อจ้า ผงนัวหรือผงชูรส อันนี้ก็ไปดัดแปลงเอาจ้าพี่น้อง ปรุงตามใจชอบเจ้าของ น้ำตาลจ้า นิดหน่อย ไผมักหวานก็เติมลงไปหลายๆ ได้ เพิ่มพริกลูกโดดจ้าพี่น้อง เพิ่มความเผ็ด หลังจากนั้นเราก็เติมน้ำล้างครกลงไปจ้า เพื่อที่สิให้อันปลาไหลเฮาสุกจ้าพี่น้อง ก็น่ากิน จากนั้นเราก็รอจนกว่าน้ำล้างครกงวดเด้อจ้า คนเครื่องปรุงให้เข้ากัน หอมหอมเด้อจ้าพี่น้อง ตาแซ่บคักจ้า รอน้ำงวดจ้า น้ำเริ่มสิงวดแล้วก็ซิมรสจ้าพี่น้อง แซ่บแล้วจ้า หลังจากเฮาซิมรสได้รสชาติพอดีเจ้าของแล้วจ้าพี่น้อง ใส่ต้นหอมใบยี่หร่าจ้า เอิ้นอีกชื่อหนึ่งก็กะเพราควายจ้า หอมหอมจ้าพี่น้อง หอมเตะจมูกเลย เรียบร้อยก็ปิดไฟจ้า เรียบร้อยจ้าพี่น้อง พร้อมกินจ้า ตาแซ่บคักจ้าพี่น้อง นี่แหละจ้า ผัดปลาไหลพริกแห้ง ใบยี่หร่า ลองไปเฮ็ดกันเบิ่งเด้อจ้า ถ้ามักก็ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้รัฐนำแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวแต่เพียงเท่านี้จ้า ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เสียสละเวลาเข้ามารับชมเด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าคือเก่าล่ะจ้า เช้านี้ขอตัวก่อนจ้าพี่น้อง ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า